我们绕了这么一圈才遇到，我比谁都更明白你的重要。
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วรายการของเราได้พาคุณผู้ชมทุกคนไปพบกับซีรีส์อิตาซึรานะคิสหรือแกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารักในเวอร์ชันต่างๆมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีใต้ และล่าสุดกับเวอร์ชันประเทศไทยที่ใกล้จะออกอากาศให้แฟนๆทุกคนได้ฟินเวอร์กันสุดติ่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้และเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องกันเล็กๆน้อยๆวันนี้เราจะพาแฟนคลับทุกคนมาพบปะชมหน้าและทำความรู้จักกับตัวละครต่างๆในซีรีส์ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บกันค่ะ จะน่ารักมากขนาดไหนต้องไปชมกันค่ะ ไมค์พิรัตน์นิธิไพศาลกุลรับบทเป็นเทนเทนหนุ่มหล่อ IQ สูงปรี๊ดที่สาวๆทั้งโรงเรียนต่างแอบชอบเขากันทุกคน ด้วยความที่เป็นเด็กนักเรียนนอกที่เพิ่งย้ายมาจากญี่ปุ่นทำให้ความฮอตของเทนเทนเป็นที่สนใจของสาวๆทุกคน ดูภายนอกเขาเป็นเด็กหนุ่มที่แสนจะเย็นชา ไม่ค่อยยิ้มและไม่สนใจใคร แต่ความจริงแล้วเขาเป็นคนที่อบอุ่นมากน่ารักและมีจิตใจดีมากคนหนึ่งค่ะ ออมสุชามานายิ่ง รับบทเป็นตะหลิว สาวน้อยแสนน่ารักผู้ใส่ซื่อไม่ทันคนนิสัยสนุกสนานร่าเริงเต็มไปด้วยความสดใส เธอตกหลุมรักเทนเทนเพื่อนนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากญี่ปุ่น แต่รักครั้งนี้กลับเต็มไปด้วยอุปสรรคทำให้เธอมุ่งมั่นทำทุกวิถีทาง เพื่อเอาชนะใจชายในฝันของเธอให้ได้
Oh, I just wanted you to kiss me.
เต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอ รับบทเป็นคิงหนุ่มน้อยแสนดีเพื่อนสนิทของตะหลิว เขาจะคอยอยู่เคียงข้างตะหลิวเสมอ คอยเป็นที่ปรึกษาและให้กำลังใจเธอในทุกๆเรื่อง เพราะความจริงแล้วตัวเขาเองแอบหลงรักเพื่อนสนิทคนนี้อยู่นั่นเอง
ได้มีความรักที่แท้จริง
คิงมีความฝันอยากเป็นเชฟทำอาหารทำให้เวลาว่างเขาจะมาเรียนทำอาหารจากพ่อของตะหลิวอยู่บ่อยๆ พิมบิวแบร์รับบทเป็นน้ำค้าง สาวสวยหุ่นดีดาวโรงเรียน ที่ทั้งสวยฉลาดเรียนเก่งเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยว ที่สำคัญเลยก็คือ เธอคือศัตรูหัวใจคนสำคัญของตะหลิว เธอพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อพิชิตหัวใจของเทนเทนมาเป็นของเธอให้ได้
ว่ามีฉันคอย
แต่ชินชยุติรับบทเป็นพี่แดน รุ่นพี่มหาวิทยาลัยปี 3 สุดป๊อป หล่ออบอุ่นและใจดี เขาแอบชอบน้ำค้างตั้งแต่แรกพบคอยช่วยเหลือดูแลและให้คำปรึกษาน้ำค้างอยู่ไม่ห่าง
คอยเธออยู่ตรงนี้ก็รักไป
เอ๋ยสุภาดาจงใจพระ รับบทเป็นยูยี่ไมายปวีนาโรจจินดางาม รับบทเป็นแป๋วอามวรสมักดวงแก้ว รับบทเป็นอาม แก๊งเพื่อนซีสุดป่วนของตะหลิวที่คอยให้กำลังใจและให้คำปรึกษากับตะหลิวเสมอ และคอยสนับสนุนให้เพื่อรักพิสูจน์ตัวเองให้เทนเทนได้รู้ว่าเธอเหมาะสมกับเขาเหมือนกัน
จะนานอีกสักแค่ไหน
จิราวัฒน์วชิรสรันพัฒน์รับบทเป็นห่านพ่อของตะหลิว เป็นผู้ชายอารมณ์ดี เขาเลี้ยงลูกสาวคนเดียวมาตั้งแต่เด็ก หลังจากที่แม่ของตะหลิวเสียไป เขาจึงเป็นทั้งพ่อและแม่ของเธอ นอกจากนี้เขายังมีความเชี่ยวชาญด้านการทำอาหารเป็นพิเศษ เพชรพุทธิพงศ์พรหมสาขาณสกลนคร รับบทเป็นแก้ว พ่อของเทนเทน เพื่อนสนิทของห่าน พ่อของตะหลิวเขาเป็นคนใจดี มีน้ำใจ และรักเพื่อนฝูงเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นเพื่อนสนิทเดือดร้อน เขาจึงไม่ลังเลที่จะให้ความช่วยเหลือแม้แต่นิดเดียว
ให้ไว้
อินทิรายืนยงรับบทเป็นแก้ว แม่ของเทนเทน เธอเป็นคนใจดี รักและให้ความเอ็นดูตะหลิวเป็นอย่างมากเพราะเธอมีแต่ลูกชาย เมื่อตะหลิวได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยทำให้เธอรู้สึกว่ามีลูกสาวเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน และเธอเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถกำราบเทนเทนได้ทุกเรื่อง และปิดท้ายกันด้วยซุปเปอร์สตาร์คนสำคัญแงวแมวน้อยสุดน่ารักที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งความผูกพันของเทนเทนและตะหลิว และเป็นตัวละครสำคัญที่ทำให้พวกเขาทั้งคู่ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง
ก็รักไปหมดแล้ว ให้ไปหมด
เรื่องราวสนุกๆของความรัก ความฝันและมิตรภาพของเทนเทนตะหลิวน้ำค้างคิง และแก๊งเพื่อนจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในซีรีส์ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บ
ก็จะรอเธอต่อไป จะรักเธอให้ได้